อืมมา อืม อืม นี่สิมาเฮ็ดยำขนมจีนนี่ใส่น้ำปลาร้า ต้ม วันนี้เพิ่มน้ำปลาร้าของกินแซ่บแบบนัวๆของครูจุ๋ยครับเข้าไปอีก เพิ่มความเข้มข้น นี่เลยพริกป่น ผงชูรส หอมแดง พริก ซอย นี่ เลยครับพี่น้อง อันนี้นวดแล้วนะครับพี่น้องนวดเรียบร้อยเลยเด้อเด้อปรุงให้เลยนวดเรียบร้อยเลย แล้วเพิ่มน้ำปลาร้าของครูจุ๋ยกินแซ่บแบบนัวไปซิมเนาะ สุดยอด ใส่ให้หมดเลยถั่วซอย อันนี้กระเทียมโทนของครูจุ๋ยครับใส่ไปเลยตั้งในเพจครูจุ๋ยได้เลยครับเด้อพี่น้องนี่กระเทียมโทนของกินแซ่บแบบนัวๆใส่ทุกอย่างเลย อืม อ่ะ เนื้อปลาทู เข้าไปด้วย หมูย่อครับ ให้กินสามบานสี่บานพอพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแซ่บ มีผักกันจองลวก กับนี่เลย ผักกระเฉด ไอ้นี่เลยขนมจีน ของกินแซ่บแบบนัวๆกันครับเส้นเหนียวนุ่มเพีย โอ้ยปุ๊บ ใส่หลายใส่เบิดรสอ่ะใส่เบิดรสนี่ นี่เลย มาเด้อครับมากินน้ำกัน สุดท้ายสตอปุ่ม ไปกินกันพี่น้องไป ครับเสร็จแล้วครับพี่ โอ้ยยำขนมจีน สุดยอด โอ้พี่พี่น้อง สุดๆเลย เครื่องเน้นๆ โอ้ว้าวมาเด้อครับพี่น้องมากินน้ำกัน อ่ะเสร็จแล้วพี่น้องเด้อมามากินน้ำกันนะครับเด้อก่อนนี้กินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แน่ได้เพจ Facebook และ YouTube น้ำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะพี่น้องอ่ะมื้อนี้ปะ บ่ว่าได้ห่างพี่น้องเอ้ยเพีย อืม สุดยอดเลยครับ มา อืม ยำขนมจีนสุดยอด น้ำปลานัวนัว ทุกท่านพี่น้อง สุดยอดเลย อืม แซ่บหลาย อืม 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 แซ่บหลายพี่น้องใส่หมูยอใส่ เนี่ยใส่ปลาทู โรยถั่วถั่วซอยสตอ อืมกระเทียมต้นกุ้ยจุ๋ย มันแซ่บแบบนัวๆสุดยอด อืม มา อืม อืม สลัดกรอบกรอบสลัด อืม สุดยอด อืม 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 อืมสุดยอด ใส่ทั้งมือแทงซอนแล้วครับพี่น้อง บักแล้ว อืม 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 อืมสุดยอด พี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย สมกับอยากอยู่ดอก อืม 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 มา อืม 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 อืมมัน อืม อืม อืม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  แซ่บหลาย อืม อืม อืมครับเรื่อง อืม อืม จบ อืม อืมจับ จับหลาย โอ้โห อ่ะมื้อนี้ก็พอสำนีกันเนาะครับพี่น้องเนาะกินบ่เบิดอ่าเดี๋ยวไว้กินต่อพี่น้อง <coughs> อ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับมื้อหน้าไปหาอ่านเมนูแซ่บๆมากินให้เบิ่งอีกครับมื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ